สวัสดีอีกแล้วจ้าทุกคน มาพบมาพ้อกับ AJ พากินพาเลาะ channel อีกแล้วจ้า มื้อนี้ก็พาเข้าป่าหาเห็ดอีกแล้วพี่น้อง ไปจ้ะ ไปเบิ่งเนาะว่าเฮาสิได้เห็ดบ่มื้อนี้ ไปลุยจ้า ฝากติดตามด้วยนะจ้า พี่น้องจ๋า เจอแล้วจ้ะ ดอกแรกแหกหมานจ้า เห็ดผึ้งหวานพี่น้องจ้ะ เป็นไงจ้ะ เป็นไง สวยงามจ้า ไปพี่น้อง นี่จ้ะ หมานจ้า พี่น้องเอ้ย ดอกที่สอง เห็ดเผิ้งขาลายพี่น้อง ตายซะซื่อๆ ไปจ้ะ เทื่อได้อีกจักดอก ก็กลับบ้านแล้วจ้ะ จ้ะ ย่างตั้งโดนตั้งดีพี่น้อง หัวจะสิมาพ้ออีกดอกหนึ่งนี่ล่ะจ้ะ เห็ดเผิ้งขาลายพี่น้อง เก็บไปแกงตื่มกันเนาะจ้ะ งามอยู่ ได้จังซี่จักห้าหกดอกก็แฮปปี้แล้วล่ะจ้ะ บ่เอาหลายดอก ไป เจอเห็ดอะไรไม่รู้จ้ะเนี่ย ดูก่อน อ๋อ เห็ดถ่านจ้ะ เห็ดถ่าน ของแซ่บพี่น้อง สองดอกจ้ะ นี่ นี่อีกดอกหนึ่ง ดอกน้อยมันพี่น้อง นี่ นี่ดอกหนึ่ง อุ้ย หลายดอกเลยจ้ะ เคลียร์ก่อน เคลียร์ก่อน ถ้าออกมันออกเป็นหมู่แล้วพี่น้อง นี่จ้ะ นี่อีกดอกหนึ่ง นี่อีกดอกหนึ่งจ้ะ อู้ นี่อีกดอกหนึ่งจ้ะ นี่อีกดอกหนึ่ง นี่ โอ้ย เห็นออกมันออก อุ้ย พ้ออีกแล้วพี่น้อง พี่น้อง สิเหยียบซะบ่ เคลียร์ไปเรื่อยๆ นี่จ้ะ ดอกเบ้อเร่อเลย อันนี้มันแก่แล้วเห็นไหม เห็นไหม เห็ดถ่านจ้ะ กินได้จ้ะ อร่อยเลย นี่ โอ้ นี่ นี่ นี่อีกดอกจ้า โอ้โห ต้องหาอยู่ยุ่มนี่พี่น้อง เนี่ยจ้ะ เห็ดถ่านพี่น้อง ดอกงามๆ อุ้ย นึกว่าสิบ่ได้เห็ดเลยพี่น้อง เนี่ยจ้ะ อ่ะ เคลียร์ เคลียร์ หาต่อ หาต่อ นี่ลำสิอยู่บุ้งนี่ล่ะพี่น้อง นี่จ้ะ นี่ อันนี้มันแก่แล้วเนาะ เนี่ยมันแก่แล้ว เดี๋ยวเลือกดู มองหาอีกสิ โอ้ย นู่น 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 นี่ นี่จ้ะ นี่ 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 นี่ทุกคน นี่ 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 อุ้ย นี่จ้ะ สองดอกใหญ่ๆ เลยจ้ะ เนี่ยเห็นไหม สามดอก สี่ดอกจ้ะเนี่ย หนึ่ง สอง สาม นี่อีกจ้ะ สี่ นี่อีกจ้ะ โอ้ย งามมาก ห้า โอ้โห หาอีก หาอีกพี่น้อง ได้เป็นหมู่หนึ่ง โอ้ ว่ามันสิบ่ได้เห็ดพี่น้อง โอ้โห เพียบเลยพี่น้อง นี่จ้ะ นี่จ้ะ หก เจ็ด นี่อีกดอกหนึ่งพี่น้อง แปด นี่ เก้า โอ้ย แล้วพี่น้องของแซ่บจ้ะ ไปนึ่งพี่น้องเอ้ย หมดเท่านี้ ส่องอีกก่อนพี่น้อง ส่อง ส่อง เนี่ยทุกคน เห็ดถ่านจ้ะ ของอร่อยนะทุกคนนะ แซ่บมากเลยทุกคนเนี่ย ได้เห็ดถ่านพี่น้องเอ้ย ได้เห็ดถ่านหมู่หนึ่ง เห็นไหม มันจะดำๆ อย่างเงี้ยจ้ะ อันนี้มันแก่แล้วอ่ะ ไม่เอา นี่มันแก่แล้วไม่เอา เอาดอกอ่อนๆ จ้ะ ไปแกงนี่กึบกับกึบกับ พี่น้อง ยำกึบกับกึบกับ แซ่บจ้ะจ้า เนี่ย โอ้ย ดีใจ ดีใจ หนูเก็บประจำจ้ะ เพราะว่าหนูเลยรู้เนาะจ้ะ หนูเคยกินนะ เป็นหยังถึงปาดเราเป็นสีแดง สิบ่เป็นหยังหรอกจ้ะ เดี๋ยวมันก็ดำพี่น้อง ได้ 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 ได้เห็ดถ่านพี่น้อง อันสองดอกนี่แก่แล้วบ่เอาหรอกจ้ะ อันนี้แก่แล้วไม่เอา อันนี้ได้อยู่ โอเค จ้ะ ได้เห็ดถ่านสวยๆ จ้ะ แล้วจ้ะทุกคน เห็ดถ่าน นี่จ้ะ หนึ่งดอก แต่เนี่ยมันแก่แล้วเนาะ ดอกเบ้อเร่อเลยเนี่ย มันแก่ เนี่ย เห็ดถ่านมันจะออกแบบนี้แหละพี่น้อง นี่อีกดอกหนึ่งค่ะ เนี่ย อ่ะ ดอกนี้สองดอกนี้ได้จ้ะ ไปต่อจ้ะ ทุกคน เห็ดถ่านอีกหนึ่งดอก อุ้ย นี่ดอกหนึ่ง นี่อีกดอกหนึ่งจ้ะ นี่ดอกหนึ่ง นี่ สวยๆ อุ้ย นี่ดอกหนึ่ง กำลังโผล่ดินเลยทุกคน นี่จ้ะ นี่อีกดอกหนึ่ง อย่างใหญ่เลย โอ้ย แต่มันแก่แล้วเนาะ ดอกนี้ไม่เอา แก่ เอาสามดอกนี้พอจ้ะ ไป ทุกคนเห็นอะไรไหมจ๊ะ นี่จ้ะ เห็ดถ่าน ดอกสวยๆ เลยพี่น้อง โอ้ย แต่อันนี้มันแก่ อันนี้มันก็แก่แล้วจ้ะ ไม่เอา ได้ดอกเดียวจ้ะ นี่อีกทุกคน โอ้โห เต็มป่าเลยจ้ะ เนี่ย นี่ได้ นี่ได้ แต่อันนี้ใหญ่ไป อันนี้ก็ดูสิ อันนี้จ้ะ โอ้โห นี่ได้จ้ะ ได้ ได้ เนี่ยจ้ะ ได้ นี่จ้ะทุกคน อีกหนึ่งดอก นี่อีกหนึ่งดอก นี่ ดอกนี้ก็ได้ เดี๋ยวมองหาอีกสิ ถ้ามันออก หมูมันเฒ่าตายพี่น้อง ได้เห็ดผึ้งแม่มดดอกหนึ่งจ้ะทุกคน เห็นไหม เห็ดผึ้งแม่มดน้อยดอกหนึ่ง กำลังสวยงามจ้ะ เจอเห็ดถ่าน ไหนวะ นี่จ้ะ ดอกสวยๆ เนี่ย เห็ดถ่านจ้ะ โห นี่ดอกหนึ่งจ้ะทุกคน ดอกนี้ใช้ได้ไหม โอ้ ดอกนี้แก่แล้วไม่เอา โอ้ นี่จ้ะทุกคน อีกหนึ่งดอก ดอกนี้น่าจะสวยใช้ได้ โอ้โห ได้ ได้ทุกคน นี่อีกสองดอกจ้ะ สองดอกเบ้อเร่อเลย เฮ้อ มีหนอน ดูดอกนี้ก่อนจ้ะ ดอกนี้ใช้ได้ป่ะ เดี๋ยวตัดขาดูก่อนนะทุกคนว่าเป็นยังไง มันแก่แล้วนะ หนูไม่เอาอ่ะ มันแก่ หนูมีเยอะแล้วอ่ะ ไปต่อจ้ะ ทุกคน อ่ะ นี่อีกดอกหนึ่งสวยงามจ้ะ ไหนล่ะ อึ๊บ ดอกสวยๆ ถึงจะเอาพี่น้อง มันหลาย ไหนอะ อีกดอกหนึ่งอยู่ตรงไหน นี่ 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 นี่อีกดอกหนึ่ง นี่จ้ะ นี่ สวยๆ ได้ อย่างเงี้ยเอา ใส่กระเป๋าก่อนจ้ะ คน เจอเห็ดผึ้งแม่มดอีกดอกหนึ่งจ้ะเนี่ย นี่จ้ะ โอ้โห เจอหนอนกินหมดเลยพี่น้องเอ้ย เจอเห็ดถ่านดอกสวยๆ อีกจ้ะ หนึ่งดอก อ่ะ สวยไหม โอเค ไป จบท้ายคลิปจ้า ด้วยเห็ดผึ้งหวานสวยๆ จ้ะทุกคน โอ้โห ขอบคุณหลายจ้ะ นึกว่าจะไม่ได้พี่น้องเอ้ย เห็ดผึ้งหวานสวยๆ หาหมู่มันก่อนพี่น้อง เทียมีหมู่ไปจ้ะ พี่น้อง เห็ด เห็ดพี่น้อง เห็ด เห็ดจ้ะ นี่คือเห็ดที่เราได้ เห็ดเผิง เอ้ย ได้เห็ดเผิ้งสองดอกพี่น้อง ได้เห็ดเผิ้งสองดอก นอกนั้นเป็นเห็ดถ่านจ้ะ เดี๋ยวเราไปแกงกันนะจ๊ะ ตัดไว้ถ้าลวกนึ่งจิ้มแจ่วพี่น้อง เห็ดถ่าน ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะจ๊ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามให้หน่อยเด้อจ้ะ ขอบคุณหลายๆ จ้ะ